ฟรอยแฟมนะครับผม <c oughs> อัปเดตวันอาทิตย์นะครับมันหยุดเนาะช่วงนี้ไก่นมไม่มีเลยครับน้อยมากนะครับว่าลูก,ลกเจี๊ยบแบ่งไปเยอะเลยนะครับดูพวกทํารังละ <c oughs> เดี๋ยวต้องงัดมาให้ใหพวกลูกเจี๊ยบกินนะครับ ชุดนี้แม่ทองพะเยานะครับแม่แดงพะเยานะของพี่สนองเทศนะครับชุดนี้ยกชุดไปแล้วนะครับสายสายพี่สุทินลูกน้ำกวานพะเยานะครับเป็นไก่ข้างหน้านะครับเนาะข้างหน้าเยอะนะครับ ชุดลูกไอทองนะครับมันจะเป็นแข้งขงนเนาะนตัวนี้ก็มีขนนะครับพ่อมันแข้งขนนะตรนี้มันจะขนแต่เด็กเลยนะแข้งมันนะครับช่วงนี้อากาศชื้นนะครับฝนตกปล่อยเนาะมันต้องกกไฟมันด้วยนะครับ นีชุดปฏิวัติของพี่พลน,นะครับจะออกก่อนชุดแดงพะเยาหน่อยหนึ่งนะครับชุดนี้แข็งแรงละไปเที่ยวไกลเลยครับเริ่มไปเที่ยวไกลแม่ละไอพวกนั้นก็เริ่มไปไกลละดูครับนูน่นอะไปเที่ยวนูน่นนะครับเนะี่ย ชุดปฏิวัตินะครับพากันไปไกลเลยเดี๋ยวอัป <c oughs> ิดไม่จุกนะครับกับแม่กล้องพบน่ะแม่ก้องพบ อหกฟองแล้วนะครับอ่าพี่ชายนะพี่ชายขอนแก่นจองไว้นะครับห้องนี้ยกชุดไปเลยนะครับนี่จองยกของ <Haha> เดี๋ยวย้ายไปใส่ใน้จุกนะครับอืม ได้มัใส่มาจุกน,น,นะครับสมหนึ่งหนึ่งนะครับสมหนึ่งหนึ่งไม่มีมั่วนะครับหนึ่งหนึ่ง วจุกสามฟองนะครับไม่จุกสามฟองแล้ว <c oughs> ชุดนี้ของพี่สนองแพ่ะนะครับจองยกคอกเลยเนอชุดนี้นะครับอัปเดตอัปเดต ไม่จุกกรเตะนะครับเป็นไก่เตะเยอะนะครับแข่งหน้ารัวๆเลยนะครับอืมเป็นหาหมงูนะแม่น่นะตุ้จิตนะครับได้ผู้ประมาณสี่ห้าตัวนะครับชุดนี้นะครับ เด,เดี๋ยวดีดูนะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับแป่งกันไปคนละตัวนะครับเนาะตัวผู้ตอนนี้รอเช็คนะครับรอเช็คก,ก่อนนะครับรอเต็มนุมเดี๋ยวเช็คก,ก่อนนะครับ อันนี้มาสู้ไก่นะครับน,นี่ก็รอเช็คเหมือนกันนะครับตัวนี้ยังรีบเลยรอใหญ่นะครับตัวนี้นะครับสองแปดสองเจ็ดสองเจ็สองแปดนะครับยังมดแครับ นี่ครับลูกแม่ปฏิวัติครับพี่พลแนวไก่นะครับรเดี๋ยวกลางเดือนนี่แน่จะได้ส่งนะครับพี่พลชุดนี้นะครับแข็งแรงดี นะครับผมประมาณนี้นะครับ